สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝนจะพาทำแกงเขียวหวานนะคะ จะมาบอกเทคนิคการแกงเขียวหวานอย่างไร ให้น้ำแกงของเรานั้นสีสันสวยงาม รสชาติอร่อยกลมกล่อมทำไม่ยากเลยนะคะ ไปค่ะไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะแม่ฝนก็จะนำมะเขือเปราะมาล้างน้ำให้สะอาด เลือกเอาเฉพาะลูกที่อ่อนๆนะคะ จะได้อร่อยๆต่อไปก็จะใช้สะโพกไก่ เพราะว่าสะโพกไก่เป็นส่วนที่นุ่มที่สุดแล้วค่ะ ต่อไปแม่ฝนก็จะนำมะเขือเปราะนะคะ มาหั่น 1 ลูกก็จะหั่นประมาณ 4-5 ชิ้น เพื่อเวลานำไปต้มหรือว่านำไปแกงนั้นจะได้สุกง่ายๆ ทีนี้แม่ก็จะมาเตรียมน้ำสำหรับการแช่มะเขือไม่ให้ดำแม่ฝนใช้เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดี เราก็จะใส่มะเขือที่เราหั่นเอาไว้ลงไปแช่ แช่ประมาณ 4-5 นาทีนะคะ สังเกตได้ว่ามะเขือของเรานั้นจะเริ่มสีขาวขึ้นเห็นไหมคะ สวยเลยค่ะ ต่อไปจะไปเตรียมวัตถุดิบอื่นๆกัน แม่ฝนก็จะมีเนื้อไก่สับให้เป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็เลือดจะใช้เลือดไก่หรือเลือดหมูก็ได้นะ มะเขือของเราสีสวยแล้วนำไปล้างน้ำอีกสักรอบนึงนะคะ ก่อนจะแกงไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติของมะเขือเราจะเค็มได้ ต่อไปเราก็จะไปผัดน้ำแกงกันนะคะ เทคนิคนี้สำคัญมากๆเลย แม่ฝนใช้กะทิกล่องค่ะ ใช้ประมาณ 300 ml ในการผัดพริกแกง พริกแกงที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีพริกแกงใต้ พริกแกงเขียวหวานตามด้วยกะปิ ผัดทุกอย่างจนกว่าจะหอมและเข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ไก่ลงไป ขั้นตอนการผัดพริกแกงเราจะต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่เช่นนั้นพริกแกงเราจะไหม้ซะก่อนค่ะ พอใส่ไก่ลงไปแล้วเราก็จะผัดจนกว่าไก่ของเราจะสุก พอไก่สุกแล้วเราก็จะใส่กะทิที่เหลือลงไป วันนี้แม่ฝนใช้กะทิทั้งหมด 1000 ml หรือว่า 1 ลิตรนั่นเอง พอใส่กะทิลงไปแล้วก็จะตามด้วยน้ำเปล่าอีก 500 ml ค่ะ จะทำให้น้ำแกงของเรานั้นไม่ข้นจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่มะเขือลงไปเลย ต่อไปน้ำแกงของเราก็จะเริ่มเดือด พอเดือดแล้วเราก็จะใส่เลือดแล้วก็กระชายค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำแกงของเรานั้นจะเดือด พอน้ำแกงเดือดเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ในส่วนของการปรุงรสนั้น แกงเขียวหวานก็จะต้องมีความหวานนำแม่ฝนใช้น้ำตาลปึก ผงปรุงรส ผงนัว แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ ปรุงทุกอย่างให้เข้ากันต้มไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่ารสชาติถูกใจเราหรือยัง ถ้าถูกใจแล้ว เราก็จะใส่มะเขือที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปค่ะ ต้มมะเขือจนกว่ามะเขือของเราจะเริ่มสุกนะคะ พอถึงขั้นตอนนี้แล้วเราก็จะมาใส่นมจืดกันค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าการใส่นมจืดนั้นได้ความอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ที่สำคัญ น้ำแกงของเราจะมีความเข้มข้นกลมกล่อมสุดๆเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีมะเขือสุกแล้ว เราก็ใส่ใบโหระพาลงไปแล้วก็ปิดเตาได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้แกงเขียวหวานที่น้ำแกงสีสวยมากๆ รสชาติอร่อย ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะทานคู่กับขนมจีนแล้วก็บรรดาผักต่างๆ เข้ากันมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ฝนต้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้แม่ฝนขอตัวไปทานแกงเขียวหวานไก่ก่อนจ้า บ๊ายบาย